อ่ะเป็นไงบ้าง
เพิ่งรอสิรอนี่กับซีทู
เอายังเอาแล้วนะ มึงขอฟุตกันเอา อ่ะเป็นไงบ้างความรู้สึกมารับเรื่องนี้
เป็นภาพยนตร์เรื่องแรกเลยค่ะที่เพชรเล่นก็ตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากค่ะ ตื่นเต้นมาก แต่งหน้าตั้งแต่เที่ยงคืนเลยค่ะ
โอ้โห
ล้อเล่น
ไม่ได้
<laughs> ประมาณตีสี่ครึ่งค่ะ ใช่
เราต้องทำการบ้านอะไรหนักไหมแบบเรียนการแสดงอะไรอย่างงี้ไหมให้มันแบบออกมาดีเลยสุดๆเลยไหม
หนูไม่เคยเรียนการแสดงเลยใช่ คือแต่ก็ไม่ได้แบบว่าถึงขั้นที่ไม่ไม่ท่องบทหรือไม่อะไรนะคะ ก็ตั้งใจค่ะ ตั้งใจอยู่ค่ะ
เรื่องนี้รับบทเป็นอะไรยังไง
ใช่ จริงๆเนี่ยอยากให้ติดตามในเรื่องมาก เพราะว่าเป็นบทที่แบบแสบมาก ใช่ขี้วีนิดหน่อย ประมาณนี้อยากให้ลองติดตามดู
สไตล์ตัวเองเลยไหม
อุ้ย
กับ character
แต่ตัวเองเป็นคนเรียบร้อยค่ะ
อ๋อ
ตัวเองเป็นคนเรียบร้อย
ฝาก
หรือเปล่า
ฝากเลยติดตามหน่อย
เอาฝากหนังหน่อย
ค่ะก็ฝากเรื่องนี้ด้วยนะคะ Enpresso นะคะ ก็เป็นเรื่องแรกในชีวิตเพชรเหมือนกันค่ะ แล้วก็เชื่อว่าพี่ๆทีมงานทุกคนนักแสดงทุกคนตั้งใจทำงานเรื่องนี้มากเลยค่ะ ติดตามด้วยนะคะ
ถามถึงเรื่องหัวใจหน่อยตอนนี้เป็นไงบ้างอะคะ
หัวใจยังว่างค่ะ ใช่ทำงานไปอย่างเดียวเลยช่วงนี้ อืม
มีแบบใคร ดี เอ็ม เข้ามาอะไรอย่างเงี้ยบ้าง
ศูนย์คนไม่มีเลย ใช่หนูก็ยังงงว่า เออทำไมไม่มีแต่ว่าจริงๆก็ไม่ได้เร่งรัดจะต้องรีบมีขนาดนั้น
อ่า
เพราะว่าตอนนี้ก็คือไม่ได้เปิดรับใครเลยใช่ค่ะ
แต่เราก็ไม่ได้ถึงกับขั้นปิดกั้นหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเนาะ
ก็จริงๆก็แอบปิดอยู่นะ
แต่ดู
แต่ด้วยความที่ไม่มีใครมาด้วยแหละ อืม ก็เลยไม่ได้จะต้องรีบมีหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
ก็คือเรียกว่าสภาพจิตใจยังไม่พร้อมจะเปิดรับใคร
ชอบอยู่คนเดียวมาก
ชอบอยู่คนเดียวมากกว่า
enjoy happy แต่ถ้ามีก็ดีค่ะ แต่ไม่มีก็ดีกว่า
ก็ดีเหมือนกัน
ก็แสดงว่าก็มันก็เหงาอยู่บ้าง
มันเหงามาก แต่ก็อยู่ได้ค่ะ
คือถึงจะเหงาแต่เราก็ยังอยากอยู่คนเดียวก่อน
ใช่ค่ะ มันไม่ไม่พร้อมเลย ด้วยสภาพจิตจิตใจก็
ก็ยังไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่
เฉยๆ ใช่ยังไม่ได้แข็งแรงขนาดนั้น
กี่เปอร์เซ็นต์กี่เปอร์เซ็นต์ตอนนี้แข็งแรงกี่เปอร์เซ็นต์ร้อยเปอร์เซ็นต์ยัง
แข็งแรงกี่เปอร์เซ็นต์เหรอคะ ยังไม่ถึงร้อยหรอก ใช่
แต่เราก็ move on แล้วใช่ไหม
แต่ move on ค่ะ ต้อง move on จะเริ่มใหม่ปี๊ดปาดขนาดนั้นใช่ค่ะ
เขาก็รู้สึกว่าแบบว่ายังคิดถึงอยู่ยังแบบว่าแอบดูแอบดูแอบส่องอยู่ตลอดแอบแบบห่วงอยู่ตลอด
ก็ขอบคุณค่ะ
เขายังมีทักมาบ้างไหม
มีมีมาบ้างค่ะ มีทักมาบ้างก็จะแบบเออก็ยังคิดถึงอะไรก็เขาก็บอกเหมือนที่บอกกับพี่ๆทุกคนนั่นแหละค่ะ แต่ตัวเพชรเองก็ ก็ตอบบ้างว่าขอบคุณบ้างหรือว่าอาจจะไม่ได้ตอบ เพราะว่ากลัวจะทำให้เขาเหมือนแบบ move on ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ใช่อืม
ตอนนี้เขาก็ยังไม่ได้ move on
เพชรไม่รู้เลยอะค่ะ แต่ว่าอาจจะถ้าข้อความที่ทักมาก็คิดว่า น่าจะอย่างถ้าอ่านจากข้อความนะคะใช่
จริงๆมันทำให้เราใจอ่อนบ้างไหมอะเพชรเวลาเขาทักมาบ่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
คือเพชรเพชรมองว่าเออระยะเวลาที่เราคบกันเพชรเต็มที่มาตลอดค่ะ แล้ววันหนึ่งที่เรารู้สึกว่าเราทำเต็มที่แล้วอย่างเงี้ยค่ะ เราก็ไม่ได้แบบว่าจะต้องกลับไปแก้ไขอะไรอีกเพราะเพชรรู้สึกว่าเพชรทำเต็มที่แล้วจริง ๆ อืม
มันทำให้ความคิดเราเปลี่ยนไปไหม
กับเรื่องความรักเหรอคะ
จาก กับกับเรื่องความรักอะไรอย่างเงี้ย
จริงๆเพชรก็ไม่ได้มองมุมมองเปลี่ยนไปนะเพชรมองว่ามันเป็นเรื่องปกติแล้วก็ธรรมชาติของ range อายุคนด้วยที่แบบว่า อาจจะมีในเรื่องที่เอาจะไม่เข้าใจกันบ้างอะไรเงี้ยค่ะ ในที่เพชรอายุเท่าเขาเพชรก็เป็นแบบเขาอะไรเงี้ย ซึ่งเพชรก็มองว่าณตอนนี้เป็นเพื่อนกันดีที่สุดเป็นพี่น้องกันดีที่สุดค่ะ
อ่าโอเค
อืม ขอบคุณนะคะ